อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ไม่มีใครเอามาพูดกันนะครับ อันนี้ก็จะอธิบายว่าทำไมองค์การอนามัยโลกเขาถึงกำหนดว่าสารก่อมะเร็งที่ชื่ออะฟลาทอกซินที่มาจากราเนี่ยมันถึงมีความร้ายแรงที่สุด นะครับ อันหนึ่งในการ กำหนดว่าสารเคมีตัวไหนมีความเป็นพิษมากน้อยเท่าไหร่นี่เขาใช้ค่าเขาเรียก แอล ดี ห้าสิบ แอล ดี มันย่อมาจาก Lethal Dose นะก็คือ เอาสารเคมีนั้นนะให้สัตว์ทดลอง กินนะแล้วมันตายครึ่งหนึ่งของประชากรที่เรามาทดสอบเนี่ยเขาเรียก แอล ดี ห้าสิบ อันนี้มาดูอันหนึ่งที่น่าสนใจนะนี่เพิ่งไม่มีใครมาพูดกันเลยนะอย่างเช่น ที่เรากลัวกันเหลือเกินสารตกค้างทางการเกษตรเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่าง พวกไกลโคเซตไกลโคเซตนี่เป็นยาปราบวัชพืชนะที่ประเทศไทยเรานำเข้ามากสุด นะไอสารเคมีพวกนี้เราผลิตเองไม่ได้ต้องนำเข้านะจะเห็นว่า แอล ดี ห้าสิบ ของ ไอไกลโคเซตเนี่ยนะ มันอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบเจ็ดมิลลิกรัม ต่อน้ำหนัก สัตว์ทดลองโดยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหนูนะหนึ่งกิโลเห็นว่า ความเป็นพิษเนี่ย มันต้องให้หนูกิน ถ้าหนูหนึ่งน้ำหนักหนึ่งกิโลต้องให้กินประมาณอ่าหมื่นหมื่นกว่ามิลลิกรัม อ่าหมื่นถ้าเป็นกรัมก็ประมาณสิบกรัมไอ้หนูเนี่ยมันก็จะตายครึ่งหนึ่งของประชากรที่เอามาทดสอบ แต่คราวนี้มาดูด้านซ้ายมือ ถ้าเป็นอัลฟิน บี วัน เนี่ยนะ แค่ ศูนย์จุดสี่แปด มิลลิกรัมในหนูตายแล้ว เห็นว่าอัตราส่วน ความเป็นพิษนี่ต่างกันประมาณ สองหมื่น เท่านะ แต่เราเนี่ยไปกลัวไอ้เรื่องสารตกค้างทางการเกษตร นะจริงๆแล้วสารตกค้างทางการเกษตร หรือสารเคมีที่ใช้ในการเกษตรเนี่ยถ้ามันมีพิษมากเขาสั่งห้ามขายนะอย่างที่เมื่อก่อนเราแบนไอ้ พาราควอตพาราควอตก็เป็นชนิดเดียวกับไอ้ไกลโคเซตเนี่ยเป็นยาปราบวัชพืชเนี่ยนะ ไอ้ ถ้าหากว่ามันมีพิษสูงนะเราก็สามารถที่จะ ไม่ให้ขายได้นะไม่ให้ขายได้ ส่วนไอ้สาร สารพิษที่มาจากเชื้อรานี้ไม่มีใครไปห้ามมันได้มันมาจากธรรมชาติจะไปห้ามมันไม่ให้มันผลิตก็ไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นอันหนึ่งที่น่ากลัวเนี่ยมันต้องกลัวไอ้ ความเป็นพิษสูงๆนะเราก็ไป เนี่ยไปเน้นเรื่อง เกษตรอินทรีย์อะไรเนี่ยซึ่งจริงความเป็นพิษมันน้อยกว่าไอ้ สารพิษมาจากเชื้อราสองสามหมื่นเท่านะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ